Come and fly away.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแตกและแยกทางของเราอีกแล้วนะครับผม วันนี้ช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแตกแยกทางนะครับ ได้มาทำการเจาะน้ำบาดาลที่บ้านถ่อน อำเภอศรีสงครามนครพนม วันนี้ลูกค้าเจาะจะทำสวน มะพร้าวน้ำหอมโคกและโคกหนองนาวันนี้เจาะเสร็จเป็นบ่อแรกเดี๋ยวจะมีต่ออีกบ่อสอง น้ำก็ได้ก็โอเค10 กว่าคิวขึ้น ครับเจาะเสร็จบ่อนี้ก็ความลึกที่43 เมตรตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำเยอะ เจาะไม่ค่อยลึกก็ได้น้ำละถ้าเจาะลึกกว่านี้ก็อาจจะเค็มหน่อย เป็นพื้นที่น้ำเยอะหน่อยครับโซนนี้ ลูกค้าไหนสนใจที่เจาะบ่อบาดาลก็สามารถติดต่อหาช่างต๋องบาดาลซิ่งได้เลยก็จะมี เบอร์โทรศัพท์ Facebook Line ID ทิ้งไว้อยู่ท้ายคลิปและข้อมูลต่างๆอยู่ด้านล่างครับผมกดเข้าไปดูเช็คได้ ลูกค้าที่สนใจเจาะก็ติดต่อมาปรึกษากันก่อนได้ เป็นบางที่ก็เป็นพื้นที่น้ำน้อย พื้นที่หาน้ำยากอย่างนี้อยากได้พุ่งๆอย่างนี้ลูกค้าก็ต้องทำใจนะครับต้องดูพื้นที่ของตัวเองด้วยว่าเป็นพื้นที่ยังไงพื้นที่น้ำน้อยพื้นที่น้ำมาก พื้นที่หาน้ำยากอย่างนี้ อยากให้แตกอย่างนี้ทุกบ่อก็ช่างก็เสกให้ไม่ได้บางทีนะครับผม ตัวนี้ก็ได้สำรวจหาแหล่งน้ำบาดาลด้วยเครื่อง ADMT 300S เครื่องสำรวจหาแหล่งน้ำบาดาลก่อนทำการเจาะครับผม บางที่ก็หาน้ำยากหน่อยก็โอ้โห กว่าจะได้น้ำบางที่ก็น้ำได้แค่ 2-3 คิวอย่างนี้เรา ก็ต้องทำใจเป็นนะครับเป็นพื้นที่หาน้ำยากน้ำน้อยอย่างนี้ไม่ใช่อยากได้พุ่งๆอย่างนี้ แต่ไม่ดูพื้นที่ตัวเองอย่างนี้ช่างก็ไม่ไหวเหมือนกัน ช่างก็เสกให้ไม่ได้เนาะมันอยู่ใต้ดินหาช่างต๋องบาดาลซิ่งก็หากินกับสิ่งที่ตามองไม่เห็นเนาะอยู่ข้างล่างดินก็ต้องเข้าใจช่างด้วย ท่านก็ลูกค้าท่านผมก็เข้าใจผมก็อยากให้ได้อย่างนี้แต่พุ่งๆอย่างนี้ทุกบ่อแต่บางพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่หาน้ำยากน้ำอยู่ลึกนี้บางที่ผมแทงไปอย่างนี้เจาะไปเป็น100 กว่าเมตรก็ยังไม่ได้น้ำก็มีครับขนาดใช้เครื่องหาแหล่งน้ำบาดาลวัดเนี่ย น้ำมันอยู่ลึกกว่านั้น เป็นพื้นที่หาน้ำยากอย่างนี้ลูกค้าก็ต้องทำใจ ด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังพักเที่ยงเหลืออีกบ่อนึงบ่อนึงนู่นใกล้ๆแมคโครนู่นนะอีกบ่อนึง อยู่ลงสระพอดีบ่อนี้ก็ จวดเลย กำลังเป่าล้างบ่อกันครับบ่อนี้ เจ้าของ เงิน วันนี้ก็ทำการเจาะด้วยเครื่องลมแอร์ครับผม ขนาดใหญ่6 ล้ออย่างนี้ ราคาก็อยู่ตามพื้นที่นะครับผม ช่างต๋องอยู่ที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับผม ลูกค้าไหนสนใจเจาะก็ติดต่อมาช่างจะเจาะที่นครพนมสกลนคร มุกดาหาร อย่างนี้ครับบึงกาฬ อุดรก็ไปอย่างนี้ครับก็ติดต่อหาเข้ามาได้เลย บางที่ก็ไปอำเภอวังสามหมออุดร วังสามหมอศรีธาตุอย่างนี้พื้นที่หาน้ำยากอย่างนี้ก็ไปฮะก็เจาะได้น้ำใช้ในครัวเรือนนี้ แต่น้ำทำเกษตรโอ้โหค่อนข้างหายากแถวศรีธาตุ แถววังสามหมออุดรถ้าได้ก็คือฟุกๆไปฮะตาน้ำจะค่อนข้างอยู่ลึกหน่อย แต่นี่แถวบ้านช่างเองก็ ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำเยอะ น้ำก็จะจวดๆนะครับ ทำการต่อล้างบ่ออยู่ ถ้าไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อหาช่างครับผม ช่างตองบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำใสระยะคาของเรา วันนี้ก็จะจวดกันครับผมเจาะที่4-3 เมตร น้ำพุ่งกระจายเลย จวดๆกันครับผมดูน้ำไหลเต็ม ที่นาบ้านเลย เดี๋ยวเหลืออีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวช่างจะรีบเป่าแล้วเก็บของแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าช่างต๋องจะไปเจาะกันที่ไหน วันนี้ก็ขอกราบลาสวัสดีครับต่อบ่อที่2ก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างด้วยครับสวัสดี อีกครั้งหนึ่ง
Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.